ส่วนที่โรงเรียนอนุบาลยะลาค่ะได้มีการจัดโครงการตลาดนัดคนดีตามวิถีพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางด้านนางอัชราพรพุทธพรหมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งและนายไพศาลว่องพานุสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลยะลาก็ได้เปิดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนและปลูกฝังคุณคุณธรรมตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีนักเรียนกว่า หนึ่งพัน คนร่วมกิจกรรม สวมชุดไทย ชุดประจำถิ่น ชุดหม้อห้อม ซื้อขายสินค้าผลผลิตครัวเรือน แล้วก็เข้าฐานกิจกรรม หก ฐาน เช่น ลานดนตรี งานประดิษฐ์จิตอาสา การระบายสีหน้ากาก แล้วก็การละเล่นพื้นบ้าน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นอกจากที่จะสนุกสนานแล้วก็ยังถือว่าเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างเยาวชนคุณภาพ พร้อมกับการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตอย่างยั่งยืนซึ่งทางด้านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งก็ได้กล่าวชื่นชมความร่วมมือของครูนักเรียนในการสร้างความภาคภูมิใจ พร้อมกับย้ำในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีร่างกายแข็งแรง สติปัญญาและคุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง